สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนยายติ๋วมาถ่ายบรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะเด้อเห็นไก่บ่จ้า บรรยากาศยามเช้า
อย่าไปอำเภอเด้อบัดนี้เสียเงินเด้เขานะเก็บเงินเด้
อำเภอ อำเภอท่าอุเทนนะคะ
ไปมองนั้นเข้าอ่ะ
จังหวัดนครพนม
เสียเงินคน
บรรยากาศนี่ต้นไม้หลายๆนี่คือริมโขงนะคะ
ไปยื่น
จ้า จะมี จะมีไก่ ที่น้องชายเพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็รถยายติ๋วมาจอดไว้หน้าบ้านจ้ะ ในริมโขงเด้อค่ะเด้อจะมีต้นบักม่วงต้นบักพร้าวจ้ะ ต้นผักอีหุ่มพูดมองไปเห็นเห็นบ่คะนั่นล่ะ จ้ะเอาบรรยากาศ ไก่มาฝากจาก <laughs> จ้าผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาขึ้นฮอดบ้าน ถนนริมโขงเพิ่นกำลังจะพัฒนาขึ้นใหม่เด้อค่ะ เพิ่นจะขยายออกไปมันก็เลยจะมีทรายมีร่องน้ำ แต่ยังบ่เรียบร้อยปานใดจ้ะ อืม นะคะ อ่าชมบรรยากาศไก่เนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวยายติ๋วจะไปถ่ายริมโขงอีกหม่องหนึ่งว่าให้เมืองจ้า น้ำโขงขึ้นหลายจ้า ฝั่งบ้านยายติ๋วนี่อยู่ตรงหน้าบ้านเลยมองไปฝั่งลาวก็จะเป็น อำเภอปากหินบูนบ่ของสปป.ลาวนะคะ จ้า สงสัยจะเป็นอำเภอจ้ะ เป็นมาทางลาวใต้พี่ละจ้ะ อืม นะคะ ไก่กินข้าวค่ะ เออ เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะบรรยากาศบ้านๆยามมื้อเช้า ก็จะมีเสียงไก่ เออ หน้าบ้านยายติ๋วนี่ก็จะ อยู่ริมโขงจ้ะแล้วมีถนนกันนะคะ นู้นมองไปตรง ต้นมะรุมนู่นจะมองเห็นประเทศลาวนิดนึงตรงหน้ารถนะจ๊ะ นั่นแหละขาวๆนั่นจะเป็นน้ำโขงนะคะจ้ะ เบิ่งไปให้ชมบรรยากาศไปจักสามนาทียามมื้อเช้าฟ้าครึ้มเด้อจ้ะเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ฟ้าครึ้มครึ้มอืม ไก่ก็ออกมากินกินโตแมงโตเมืองยามมื้อเช้าเนาะยังบ่ได้ยังบ่ได้หว่านข้าวให้ไก่จ้ะอ่า ไก่บ้านๆ เห็นบ่จ้า อ่า หลายโตอยู่จ้ะแต่บ่หลายปาน บ้านไผวันเด้อ <laughs> ยายติ๋วจะถ่ายให้เบิ่งจัก สามนาทีเนาะค่ะเนาะ จ้าคิดฮอดคิดถึงเด้อเพื่อนๆชาว YouTube จ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจมาชมบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะ จ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายจ้ายายติ๋วขอจบคลิปนะคะสวัสดีค่ะ